ทำนายฝันตอน ฝันเห็นปลาหมึก ความหมายในแง่ลบของปลาหมึกคือลางร้าย ความยึดติด หมกมุ่น เจ้ากี้เจ้าการ เอาตัวเองเป็นใหญ่ อารมณ์ร้อน การถูกควบคุม อุปสรรค ความอิจฉา ความหมายในแง่บวกของปลาหมึกคือ วาทศิลป์ เป็นคนกลาง มีความสามารถในการไกล่เกลี่ย ความสำเร็จ ความสุข ชัยชนะเหนือความท้าทายและอุปสรรค ฝันเห็นปลาหมึกยักษ์ หมายความว่าคุณเป็นคนที่มีความสามารถหลายด้าน สามารถทำอะไรพร้อมๆกันโดยไม่เสียสมาธิ เป็นคนที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวและมีเสน่ห์ ทำให้มีผู้คนมากมายอยากเป็นเพื่อนด้วย และมักจะได้รับงานหนัก จึงต้องแบกรับความกดดันของคนรอบข้างอยู่เสมอ ฝันว่าโดนปลาหมึกพ่นน้ำใส่ หมายถึงอุปสรรคที่ขัดขวางความสำเร็จ คุณต้องเตรียมตัวเตรียมใจรับปัญหาที่กำลังจะถาโถมเข้ามา หากว่าคุณสามารถใช้จุดแข็งที่ตัวเองมีอยู่ ก็จะสามารถจัดการกับปัญหาเหล่านี้ได้อย่างแน่นอน แต่จะต้องแก้ปัญหาไปทีละปม อย่าทำแบบใจร้อน ฝันเห็นปลาหมึกรัดแขน หมายถึงภัยคุกคามหรือการถูกครอบงำ คุณอาจจะอยู่ภายใต้สถานการณ์ที่กดดัน หรือถูกคนที่มีอำนาจมากกว่าควบคุมทิศทางในชีวิต หรือหมายถึงความรู้สึกผิด หรือความผิดพลาดที่เคยเกิดขึ้นในอดีตเป็นตัวฉุดรั้งไม่ให้คุณมีความก้าวหน้าในชีวิต หรือเป็นแผลใจที่ไม่สามารถลบเลือนได้ ฝันว่าจับปลาหมึกหมายถึงความสำเร็จทางการเงินหรือการงาน คุณจะประสบความสำเร็จในการลงทุนหรือทำโครงการใหญ่ๆ นี่เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับการเริ่มต้นหรือเสนอไอเดียใหม่ เพราะมีโอกาสที่จะได้รับความสนใจสูง ฝันว่ากินปลาหมึก เป็นฝันดี เพราะมันหมายความว่าคุณกำลังจะได้เจอเรื่องดีๆในอนาคตอันใกล้ คุณมีแรงบันดาลใจหรือพลังงานที่พร้อมจะพุ่งชนกับอุปสรรค และมีจิตใจที่มุ่งมั่นในการทำตามความฝัน ซึ่งความมุ่งมั่นที่ว่านี้ได้ส่งผลดีต่อบุคลิกภาพและความน่าเชื่อถือของคุณด้วย